สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะหนูแล้วก็จะวันนี้ของขวัญเกิดของขวัญวันเกิดของยายแคทนะคะนี่ แคทชื่อฝั่งของยายค่ะ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวหนูได้ลองเปิดดูนะคะว่ามันคืออะไรค่ะ
โอเค เปิดเลยค่ะ ดูสิคะมีอะไรบ้าง
คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ
โห น้องได้แกะเองเลยนะคะเนี่ย โอ้ my god เก็บโบไว้ สวยดีโบอ่ะ
นี่คือกล่องอะไรอ่ะเอามีดมาแกะ
แกะออกมาแล้วนะคะ นี่มันคืออะไรเอ่ย เสื้อผ้า โอ้โห ขยับไป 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 โอ้โห สวยไหม หมุนตัวหน่อย หมุนตัวหน่อย ตา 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 โอ้โห สวย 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 สวยมาก
ได้อยากลอง
อ่ะ ลองเลย ใส่เลย ให้หน่อยดิ ใส่ให้ ดิใส่ให้หน่อย
ที่ซื้อเสื้อผ้ามาให้หนูได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้หนูได้ด้วยนะคะบ๊ายบาย